สู่ชีวิตเนาะเฟซเนาะ
แม่นๆ
โดยเอาแบบนั้นแหละสำบายเนาะ
เอาแบบ นั้นแหละ
ๆโดย
เพิ่นถามมาซื้อเฟซจั่งใดคือกันกับช่องไปเลยว่าง่าย
แม่น
โดย
ดี
สบาย แม่น แม่นความสะบุญ
โดย นี่ทางบาซีเพิ่นกำลังเฮ็ดให้ มืออาชีพบ่
มือสมัครเล่น
มือสมัครบ่เฮ็ดจั่งใดก็ถ้ามันอิหยังมาเราก็ไปหาอาจารย์เลาก็ได้
โดย
แม่นบ่หรือว่าบาซีเลยบ่
พอได้ได้ข่อย
พอได้บ่
แม่นพอได้
บ่ซีเลยก็ได้แล้ว
บัดหน้าเด้อจื้อไว้เด้อ
ก็สิสงสัยสิลองอาจารย์ลาวแหล้ว
บ่คอยไปเนาะเวลาเฮา
ค่อยศึกษาไป
แม่น
โดย
บาง
ค่อยกะ
รถเพิ่นให้จำ
ระวังรถเพิ่นชนเวลาบ่มีอาจารย์ลาวเนาะเฮาก็
ตั้งแต่เพิ่นบ่อยู่เรือน
แม่น
ใช่อาจารย์ตัวเอง
ก็ซอย
โดยก็ต้อง
<laughs>
คนเฮาต้อง
ศึกษาโดย
เรียนไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
ดีแล้วข้อยสิได้แล่นไปง่าย
แม่นแล้วจะบ่ได้ไปไกลเนาะ
โดยไปเคาะมาประตูเรือนโลด
บ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้
ก็คอยเรียนไปใน YouTube เห็นมาพรเพิ่นอัดคลิปเว้าเด้ตอนนั้น
อ๋อแม่นโอ้บ่พรสเตอริโอบ่
แม่นๆ
สิบ่ได้ก็แม่นหาอาจารย์เพราะว่าลางเที่ยเข้า YouTube บ่ได้เดะ
อืม
กดเข้าปึ๊บนี่บ่ได้เลยจักมันเป็นหยังบางครั้งมันก็เพิ่นเอิ้นหยังว่าสิ
มันติดขัดแหน่เนาะ
มันเด้งออก
มันเด้งออกแบบว่าลางเที่ยเฮาสิเข้าไปใน YouTube เฮาสิเข้าไปตอบคอมเมนต์เข้าบ่ได้2-3เทื่อแล้วเครื่องนี้นะเครื่องเก่านี่นับบ่คู่
อืม
ข่อยคือกันข่อยก็
โดย
เด้งออกตลอดทุกคน
แหวมันดีโพดช่วงนี้หาใครแน่บัดนี้
<laughs> แม่นช่วงนั้นนี่ป๊าดกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไสก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยสาวบุญก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อเนาะมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันตอนนี้ก็สาวบุญสิเข้าไปหาทางบ่าวเก้าสาวลื่นอีกซะก่อนเป็นจังใดโทรศัพท์เพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่ได้ตั้งเฟซตั้ง LINE ตั้งช่อง YouTube กันแล้วบ่จังใดเนาะตั้งแต่เฮาเอามามอบให้เพิ่นแล้วเฮาก็ยังบ่ได้มาหาเพิ่นอีกตอนนี้ก็พอมีโอกาสเนาะเฮากลับมาจากทางบ้านน้องเข็มพี่น้องเอ้ยมีโอกาสก็เลยแวะมาหาทางบ่าวเก้าเพิ่นอีกมาถามเบิ่งซะก่อนว่าเพิ่นได้ตั้งช่อง YouTube แล้วบ่จังใดเนาะหรือว่ามีคนตั้งให้เพิ่นได้บ่หรือว่าแม่นผู้ใดได้ตั้งให้ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นสาวบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนเด้อที่ว่าติดตามรับชมคลิปของสาวบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาถ้าว่าหรือว่าการที่เฮาตอบคอมเมนต์บ่ทันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะสาวบุญก็สิตอบให้ทุกข้อทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยก็โอเคเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสาวบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางบ่าวเก้าสาวลื่นกันซะก่อนว่าได้ตั้งช่อง YouTube ตั้งเฟซตั้ง LINE แล้วบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันไปถามนำกันพี่น้องเอ้ยไปทักไปทายนำกันมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาทางนี้กันนั่งจุ่มกันอยู่จักเพิ่นพากันเฮ็ดอีสังเด้บัดนี้ โดยสบายด
สบายดี
เออสบายดีสบุญสบายดี
สบายดี พี่น้อง
แม่ยังพากันนั่งสามคนพากันนั่งอยู่ยังบาดนี้ พากันซุ่มไปสั่งกันเด้
กำลังอาศัยเว้าสีเพิ่น
ตั้งเฟซบัดนี้
โอ้ อะใบหันก็ได้ไหมฮะเนาะ
เลย
โอ้เฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นนะบ่
แต่ YouTube นี่ได้แล้ว
โอ้
ตั้งเฟซบัดนี้
YouTube เรียบร้อยแล้วแล้วเรียบร้อย
แม่นบ่ ผู้ใดเฮ็ดให้
แม่น
บ่สีหั้นแหละ
บ่สิ
โอ้
บ่สิเฮ็ด
แม่นบ่จังได๋ซื้อซ่องเพิ่นกันเก่าบ่
แม่
เก่า
เก่าเอา
โอ
อันเก่า
อันเก่าเลยมีแต่โทรแต่ว่าย้ายมาใช้เครื่องนี้
้ โดย
ย้ายเครื่องเก่ามาใส่เครื่องใหม่
โดย โอ
บัดนี้
้ตั้งเรียบร้อยแล้ว
แม่นแม่น
เลย
โอ้ดีใจนำเด้อบ่าวเก้าเนาะ
เบาก้าวสู่ชีวิตคือเก่าหั้นแหละ
ดีใจนำเพิ่นเฮาก็ได้เอาโทรศัพท์มามอบให้แล้วก็เลยกลับมาถามอีกว่า
<laughs> เลย
โดย
ได้ตั้งช่องแล้วได้ตั้งอีกแล้วบ่ได้ย้ายแล้วบ่ซั่นเนาะ
เลย เลย
บัดนี้สิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
เพิ่นกำลังตั้ง
ตั้งเฟซบัดนี้
โอ
Facebook <laughs>
้ ชื่อเฟซเพิ่นสิเอาแบบใด
เก่า
ตัวเก่าเนี่ยว่าสิย้ายไปอยู่
ข้อยคิดในใจข้อยนี่เพราะว่าเอาเครื่องนี่ก็เป็นชื่อเดียวกับช่องโลดเป็นหยัง
บ่เก้า ก็ได้แล้วแต่
เนาะ
มันง่ายได้เอาเบ้าก้าวสู่ชีวิตคือกันโลดชื่อช่องกับชื่อเฟซนี่ง่ายที่สุด
แม่นแม่นเอาโลดบ่ซีเลยซะ
เห็นว่าชื่อของข้อยนี่สาวบุญมาบ้านเฮาก็ ชื่อช่องข้อยก็อันเดียวกันเลย
เลย
ก็ได้
ตั้งใหม่ได้เนาะ
แม่น
เลย
โดยตั้งเฟซใหม่ตัวนั้นก็เป็นเฟซตัวของเมียเราใช้ตัวนั้นน่ะ
แม่นตั้งใหม่ ตั้งใหม่แล้วก็ได้บ่ซีแม่น
อันนี้ว่าง่ายกับ เฟซเก่าเนาะ
ติดต่อมาทางนี้ก็ได้ <laughs>
โด ยตัวนี้เป็นเฟซเก่าวันนี้ตั้งใหม่ก็เอาชื่อเดียวกับช่องไปเลยความคิด
ตัวนี้ว่า ตัวนี้
เลย
ของข่อย
ซื้อเมียตัวนี้เฟซตัวนี้
โดยอันนี้ของเมียแม่นบ่
แม่น
โทรศัพท์เมียถือตัวนี้
เลย
บ่นั่นของผัวถือได้ตัวน่ะ
จักสิได้ถือเบิดหั้นแหละ
เดี๋ยวญาติกันได้
<laughs> ยากกันได้
<laughs> บ่ได้ญาติแล้ววันนี้
เถียงกันแล้วได้มื้อนี้น่ะไผก็อยากถือเครื่องใหม่
เอ้าคือสร้างว่าเธอวันนี้
ได้ เนาะ
<laughs>
พี่น้อยวัดสิว่าให้กันอีกแล้ว
<laughs> สิ โอ้ ยวันนี้เนาะได้เครื่องใหม่มาอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นไปถ่ายคลิปว่าถ่ายก็เป็นแต่ถ่ายว่ามาทางนี้โพสต์ลงอิหยังก็แม่นเฮ็ดเบิด
โอ้โดยก็บ่เป็นหยัง
เลย
ได้เงินมากอะ
ว่าหยอกนี่แหละ
เมียถือคือเก่าบ่เก้าใช้เงิน
เลยเลย
ใช่บ่เป็น
บ่เป็นให้เช้านี่น่ะบายสิเด้ ให้เมียคือเก่า
ได้โทรศัพท์ใหม่ก็ใช้เมียบายคือเก่าหั้นแหละบ่ครับมีแต่บายว่า
<laughs> น่ะ
โทรแต่ตอนอัด
ไปถ่ายคลิปหั้นแหละ
โอ
คลิปมาแหละเพิ่นน่ะของมากะ
้
บ่าวเก้าสู่ชีวิตเนาะเฟซเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดยเอาแบบนั้นแหละสำบายเนาะ
เอาแบบ นั้นแหละ
เพิ่นถามมาซื้อเฟซจังได๋คือกันกับช่องไปเลย
โดย
แม่น
ง่ายดี
โดย
สบายแม่นเป็นความสบุญ
โดย นี่ทางบาซีเพิ่นกำลังเฮ็ดให้ มืออาชีพบ่
<laughs>
มือสมัครดิน
มือสมัครบ่เฮ็ดจังใดก็ ถ้ามันอิหยังมาก็ไปหาอาจารย์เล่าก็ได้
โดย
แม่นเนาะหรือว่าบาซีเลยบ่
พอได้ได้ข่อย
พอได้บ่
แม่นพอได้อยู่
บ่สีเลยก็ได้แล้ว
บัดหน้าเด้อจื้อไว้เด้อ
พอสิสงสัยสิลองอาจารย์ลาวหั้นแหล้ว
บ่คอยไปเนาะเวลาเฮา
คอยศึกษาไป
แม่น
<laughs> โดย
บาง
อีกรถทันได้จะ
คอยกะ
ระวังรถเพิ่นชน
มาแล้ว
เวลาบ่มีอาจารย์ลาวเนาะเฮาก็
ตั้งแต่เพิ่นบ่อยู่เรือน
แม่น
ถ้าอาจารย์ตัวเอง
ก็ซอย
โดยก็ต้อง
<laughs>
คนเฮาต้อง
ศึกษาโดย
เรียนไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
ดีแล้วข่อยสิได้เล่นไปง่าย
แม่นแล้วจะบ่ได้ไปไกลเนาะ
โดยไปเคาะมาประตูเรือนโลด
บ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้
ก็คอยเรียนไปใน YouTube เห็นมาพร เพิ่นอัดคลิปเว้าเด้ตอนนั้น
อ๋อแม่นโอ้บ่พรสเตอริโอบ่
แม่นๆเพิ่นว่า
โดย
ทุกคนต้อง
เรียนรู้ด้วยตนเอง
เฮ็ด แม่น
บ่สิใช้ความจำบัดนี้
โดย
ก็ลองเฮ็ดเบิ่งว่า
ข้อยนี่แล้วแหละเป็นแต่อันเว้า
คือกันแหละ
เฮ็ดบ่เป็น
มีแต่หมู่เฮ็ดให้เบิดทุกอย่าง
มันตันก็แล่นไปหาว่าสีคือเก่าเดะมันเทื่อมันก็ตันหั้นนะ
มีแต่หมู่เฮ็ดให้เบิดทุกอย่างแหละมา
อืม
ถ้าเราบ่ได้อีหลีก็หาทางอาจารย์เพิ่น
ฟดมาอิหยังแล้วได้
คันว่าสีบ่ได้ก็แม่นหาอาจารย์เพราะว่าลางเที่ยเข้า YouTube บ่ได้เดะ
อืม
กดเข้าปึ๊บนี่บ่ได้เลยจักมันเป็นหยังบางครั้งมันก็เพิ่นเอิ้นหยังว่าสี
มันติดขัดแหน่เนาะ
มันเด้งออก
มันเด้งออกแบบว่าลางเทื่อ
อืม
เฮาสิเข้าไปใน YouTube เฮาสิเข้าไปตอบคอมเมนต์เข้าบ่ได้ 2-3 เทื่อแล้วเครื่องนี้นะเครื่องเก่านี่นับบ่คู่
อืม
ข้อยคือกันข้อยก็
โดย
เด้งออกตลอดทุกคน
แอวมันดีโพดช่วงนี้หาใครแน่บัดนี้
อืม
<laughs> แม่นช่วงนั้นนี่ป๊าดเด้งตลอด
ช่วงสายบุญเนาะช่วงนะพี่น้องเอ้ย
จักเป็นหยัง จักเป็นหยังจักสาเหตุมาจากหยัง ลางเทื่อ4-5มื้อเด้ง4-5มื้อเด้งจนเซ็งลางเทื่อสิเอาคลิปลงนี่
อืม เด้งซะติ
เข้าไปบ่ได้เลยเข้าไป YouTube บ่ได้เลย
อืม
เฮ็ดบ่เห็นหยังเลยเข้าไปก็ตันจ้อยลอ
คันเป็นแบบนั้นก็บ่จักแนวเฮ็ดคือกันแหละทางนี้
เทื่อทำอิฐว่าอุกเทื่อทำอิฐ เข้าบ่ได้ได้เด้วะ
<laughs>
เพื่อให้อยู่เด้
โดย
อุกอั่งเลยเนาะแบบ
ตอนนี้เพิ่นกำลังตั้งเฟซให้บ่าวเก้าอยู่
คือ
มื้อเช้านี้โยบอกกล้าจนบ่กินฮอดข้าวพู้นแหล้วนะคิด
เพิ่น
อุกใจบ่
อุกเลย
จน
โอ
โดย
บ่กินข้าว้เช้ามื้อเช้านี่นะ
บัดนี้กินจักเทื่อแล้วตอนนี้
มันบ่ กินสองเทื่อแล้ว
หาก็กินข้าวเที่ยงเมื่อกี้นี่
โอ้อุกใจย้านบ่ได้เฮ็ด YouTube ต่อ
แต่ข้าได้โทรศัพท์แล้ว
โดย
โอ
ดีใจแล้วมื้อเช้าแต่มื้อคืนนี่นะเพิ่นอันอุกใจนะ
้
ตื่นเช้ามาเฮ็ดกินข้าวมาแล้วแม่กินข้าวว่ะบ่กินว่ะ
นอนก็บ่อยากกลับปานใดโอ้ยว่าสิได้หย่ายกเลิกดี
บ่อยากเพิ่นว่า อ้าวแต่เก่าคือบ่เคยเว้าว่าบ่อยาก
อุกใจ
ซะบ่
ข้าว
ว่าติ
โดย
คิดหนักแล้วเนาะ
สู้มา
แม่น
เบิดหากใครอยู่เจ้ายังบ่เบิดบ่หลายเนาะ คือเฮามันช่วงน่ะเนาะเพื่อสิผ่านบัดนี้
คือหมู่เฮานี่เนาะไปไกลเด้
ยังบ่ได้เบิดหลายหยังดอกมีแต่ค่าทอดแต่เติมเน็ตหั้นแหละ
โดย โดย
ซ้ำบ่นำเจ้าของก็อยากเฮ็ดแต่โดนๆแล้วเจ้าของก็ได้
มีความคิดแต่ดนแล้วหั้นนะ
บ่คิดว่าเจ้าของสิได้เฮ็ดยูทอก YouTube ได้กับตัวเอง
โดย บัดนี้ก็เฮ็ดให้มันเป็นจริงเด้อบัดนี้
แต่พอได้มาเฮ็ดผัดมีปัญหาผัดอุกแหล้ว
โดย
เพราะว่าโทรศัพท์ก็ได้เป็นจั่งใด
เรียบร้อยบัดนี้
เรียบร้อยแล้ว
แม่น
ไสขึ้นแล้วบ่โอ
ยังแต่ทันแนวรูป้ใส่
โดยเอาใส่เอาแล้วเอารูปไผใส่
รูปบ่ก้าวก็ได้
บ่
บ่ก้าวคนสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ย
บ่กล้าบ่
มันบ่มีรูปยังทันได้ถ่ายเครื่องนี้
เอาตัวนี้ตัวนั้นก็ได้รูปในตัวนั้นเอาส่งมา
บ่มี ลบเบิดแล้ว
ส่งเอา
บ่ลบบ่แล้ว
ยังมีอยู่ไหม
เพราะว่าก็สิลบก็
เอ้ย
อัดคลิปอัดหยังบ่ได้แล้วหาลบรัว
อ๋อ
ลบเบิดแล้วบ่
<laughs> บ่จักแนวเฮ็ดลบเบิดแล้วบ่มีรูปหยังเลย
ลบบ่
อืม
อัดคลิปบ่ได้
ถ่ายใหม่ก็ได้
ได้สิเป็นหยังแล้วก็เอาขึ้นหน้าปก
ถ่ายรูปก็ซื่อเนาะ
<laughs> หรือสิอยากถ่ายคู่กับเมียบ่หรือสิถ่ายเดี่ยวบ่
บ่ถ่ายคนเดียวแล้วได้
<laughs> ให้ถ่ายคนเดียวเลยบ่โอ
อย่าว่าอยากขึ้นรูปคู่เนาะ
้เด้อ แม่นว่าจะขึ้นรูปคู่
บ่ โทรศัพท์ตัวนี้ขึ้นกับลูก
ย้านมันยังขึ้นบ่ได้เนาะมันรูปคู่มันสองคนเด้
นี่เด้
โดย
มันใหญ่
เบิ่งเดี๋ยวข้อยสิส่ง
ใส่เบิ่งดูเบิ่งดู
นี่
โอ้ยนี่เด้อพี่น้องเอ้ยชื่อเฟซบ่าวเก้าเนาะ บ่าวเก้าคนสู่ชีวิตเบิ่งๆ
เดี๋ยวข่อยมีรูปหนึ่งข่อยส่งให้เราก่อน
อ๋อ ใส่
แป๊บหนึง
อ่านก็สิมีรูปบ่เก้า
รู ปให้เนาะ โดยเอาขึ้นหน้าปกเลยบ่สิ
ข่อยมีอยู่ รูปปกเลย
โดยตอนนี้ให้บ่สีเฮ็ดให้เคลียร์ให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าซื้อมาให้เพิ่นเฮาก็ไปเวียกต่อเลยให้เพิ่นชาร์จแบตเต็มแล้วบ่
โดย
เต็มแล้ว
ชาติเต็มแล้ว
แต่ยังบ่ได้ถ่ายคลิปบ่มื้อนี้
ยัง
ยังแหละ
มื้ออื่นเนาะเริ่มต้นใหม่เนาะ
บ่ถ่ายคลิปเลย โดย บ่ได้ถ่ายมื้อเดียวบ่เป็นหยังนะมาสาบุญ
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็เข้าใจให้ดอกมื้ออื่นก็ไปหาถ่าย
โดย
ไปแล้ว
ถ่ายหยังลง บางเทื่อ FC เพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอก
เฮาโทรศัพท์เฮาเนาะ
โดยโทรศัพท์เรามีปัญหาโดย
เพิ่นก็รู้เนาะเราก็ได้เว้าไปอยู่
ใช้ได้แล้วบ่
กำลังเข้าบันทึกรูป
บ่าวสีจัดการให้
เอาหอมแก้มรถก็เฮ็ดนะ
เอานะเอาตัวนั้นเลยบ่ แบบเพิ่นฮู้เลยบ่บ่าวก้าวสาวลื่นบ่
โอ้เลย
โอ้ แบบบ่ต้องว่า สิไปเว้าข่อยบ่ได้มีเมียได้ก็บ่ได้แล้วขึ้นคู่แล้วบัดนี้บ่
บ่ให้มีความบังบ่ให้ปิดบังเลยนะ
เปิดเผยโลดติ
<laughs> โดย
เปิดเผยเลย
แม่นบ่ ไสโอ้บ่าวสี
เบิ่ง
ไสเจ้า
เอารูปไรสะบุญ
โอ้
เนาะตัวนี้ไปหอมแก้มนี่เนาะนี่ โอ้ย
<laughs> เอาตัวเดียวบ้างเด้อ
ตัวใด ตัวนี้บ่
โอ้ผู้แลถามเจ้าของเพิ่นผู้แลข่อยบ่ฮู้ถามเจ้าของเฟซเพิ่นบ่เด้อ
เบิ่ง เอาตัวใด
<laughs>
โอ้ย
สาวลื่นพร้อมบ่เห็นดีบ่ถ้าบ่เห็นดีก็เอาตัวใหม่บ่เป็นหยังเนาะ
เห็นนะคอยจึงเคินถอยนะ
นะเขินแท้เนาะหวานบ่
เคินแทน
เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้ดีกว่า
เอาตัวใด
ตัวนี้
เพิ่นบ่อยากให้เอาตัวแก้
โอ้ นี่เด้นี่เด้เบิ่งหันมา
ตัวปวดคอขนาดเนาะ
นี่เพิ่นเอาตัวนี้โดย ครอบครัวเพิ่นทั้งลูกทั้งเต้าพุ่นน่ะเดี๋ยวบัดมีรูปอยากเปลี่ยนใหม่ก็ได้เนาะ
แต่งเป็นดังๆเอาไปชั่วคราว
โดย
โดยตอนนี้เอาไปเพราะว่าให้
ก่อน
FC เฮาฮู้ว่าเป็นเฟซของเฮา
โดย
แม่น
บัดมีรูปมันนั่นก็จังเปลี่ยนใหม่ก็ได้ถ่ายแบบ
โดย
ถ่ายใหม่ก็เปลี่ยนใหม่เนาะ
โดย ตะเวนค่อยค่ำเลยได้บ่สิเอ้ย
แม่นได้ค่อยกัน
เบิ่งก่อนหันไปก่อนทางตะเวนน่ะพู้ โอ
ค่อยค่ำลงแรง้แล้ว
แม่นค่ำเลยเด้อบาดนี้
กลับมารอบที่สองจนค่ำเนาะ
ใกล้เด้ โดยไปเวียกหลายหม่องหลายบ่อนมานี่
อืม
เรียบร้อยพี่น้องไอ้บาทนี้
ไสเบิ่งหันมาบัดนี้ โอ้เบิ่งยับไปใกล้ๆแล้วเบิ่งดูเอาคือบ่ขึ้นบัดนี้
เอา
โอ้ยอุตส่าห์สิให้
มันขึ้นดัง
FC เบิ่งเบิ่ง
นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งอย่าฟ้าวข่อยสิถ่ายเอานี่ นี่ โอ้นี่ เรียบร้อย ซ่อง
แอดมาพี่น้องเนาะบ่าวเก้าสู่ชีวิต
โดยชื่อเดียวกับชื่อซ่องเลยเฟซเพิ่น
เดี๋ยวจะกระซ่อง YouTube
อันนี้เป็นเฟซใหม่ของบ่าวเก้าพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเพิ่นคือเก่าคือเดิม
เพจ
โดย
ซ่องของเพิ่นกับบ่าว บ่าวเก้าคนสู่ชีวิตเนาะพี่น้องเอ้ยติดตามเพิ่นนี่เด้อเนาะทางบ่าวเก้าได้โทรศัพท์ใหม่เป็นที่เรียบร้อย
เลย
ให้สร้างความฝันตัวของเป็นจริงบาดนี้
บ่าวเก้าสู่ชีวิต Facebook
โดย
เห็นรูปกอดคอกันเพ่เบ้จังเป็นบ่าวเก้าพี่น้อง
พากันสู่ชีวิตกับเมียแล้ว เลยเมื่อคืนนอนจนบ่หลับว่าซั่นป้าเตอบ่ธรรมดาว่าซั่นคิดแล้วเนาะ
แม่น
บัดตื่นมาบัดโทรศัพท์มาพอบ่วันนี้ป้าคำกินบ่กินข้าวก็อิ่มแล้วบัดนี้ <laughs> เนาะว่าสิ
ตอน
เลย
เป็นได้ซะลื่น
เออตัวนี้เข้าได้แล้วเนาะ ติดตามบ่ซีว่าว่อนเข้าเซ็ตนี่แล้ว
ได้แล้วบัดนี้มีแต่
ตัวนี้ ยังบ่มีไฟหาก็มีแต่บ่ซีผู้เดียว
อ๋อเดี๋ยวข่อยขอไปเบิ่งเนาะใส่บุโทรศัพท์ข่อย
ข่อยเป็นคนแรกใน Facebook บ่าวเก้าพี่น้องเอ้ย
แม่น
โทรศัพท์ข่อยอยู่ใช้เฮียแล้วบ่จักว่าสิเอ้ย
คนแรกยังบ่มีเพื่อนเพื่อนเลย
เดี๋ยวสิไปหาโทรศัพท์ก่อนนะเว้าแล้วก็
โทรศัพท์ขี้ได้เครื่องเดียวก็เฮียซับ
เนาะจับถ่ายเด้อไปหาโทรศัพท์ก่อนเด้อ
โดย
โทรศัพท์เฮียจ้ะ
เห็นนะบ่เห็นนะบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไผ
นี่โอ้ตกใจเบิดเกือบใจเบิ่งสิเอาเป็นเฟซเป็นเพื่อนเพิ่นก่อนเด้อบาดนี้
แอดไปแอดไป
ไปก่อนเด้อใส่เอาขึ้นมาดูโอ้โทรศัพท์ข่อยอันนี้แหละข่อยหาเงินครั้งที่ทำอิฐสาวลื่นเลย
เออยังไปในแห่งชาว
เลยข่อยหาเงินครั้งทำอิฐข่อยเฮ็ด YouTube ครั้งทำอิฐ
บ่าวเก้า
บ่าวเก้าคนสู่ชีวิตพี่น้องเอ้ย
สู่ชีวิตบ่มีคน
สู่ชีวิตบ่มีคนอีก
แม่นมีแต่สู่ชีวิต
สู่ชีวิตเด้อ
แม่นสบาย
สู่ชีวิต
ที่ขึ้นนะขึ้น
คือบ่มีซะ
คือบ่มีเนาะ
เจ้าลองพิมพ์ของข่อยมาเจ้าพิมพ์ชื่อข่อยมา
ข่อยค้นหา
ข่อยค้นหาบ่เห็นได้ข่อยบ่ได้เป็นคนเขียนเจ้าคนของข่อยมาง่าย
บ่าวบุญเหรอ
นี่เด้
บ่าวบุญบ้านป้าดิ
เว้าเอาก็ได้
นี่
ได้ขึ้น
นี่ขึ้นโลดของข่อยบ่ยากดอกข่อย
เนาะก็เพิ่มเป็นเพื่อนนี่เนาะ
เลย
นี่ก็ขึ้นมา
สงสัยเพิ่นบ่อยากเป็นเพื่อนข่อย
ไปเบิ่งดูเบิ่งดู
เออเบิ่งนี่ได้แล้วเพิ่นมาแล้วนี่เดี๋ยวสิไปกดอันนั้นเอาเพิ่นกัน
เฮ้ยไปแล้ว
เออเรียบร้อยแล้วเด้บัดนี้จนได้กำลังยาบๆมาดอกว่าแล้ว
มาตอนแดง
เนาะ
เลย
นั่งงัดกินข้าวแรงเลย
โดยแม่นแม่นแม่น
ก็สิประมาณนั่นแหละมื้อนี้บ่สิได้คลิปกินข้าวแหละ
โด ยกินข้าวแรงมื้อแรงนี่
เพราะว่าค่ำแล้วเนาะจักสิไปถ่าย
โดยแม่นแล้วทั้งเฮาก็ค่ำแล้วก็มีแต่สิขอลากลับแล้วบาดนี้ มามีแต่มาแสดงความยินดีนำเพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่แล้วก็ย้ายช่องมาใส่ตัวเก่า
เนาะ
แม่น
เอ้ยย้ายช่องจากเครื่องเก่ามาใส่เครื่องใหม่
แม่น
เดี๋ยวก็ได้ตั้ง Facebook
เลย
ชื่อเฟซใหม่ชื่อบ่าวเก้า
สู้ชีวิต
สู่ชีวิตคือกันกับชื่อช่องเพิ่น
สู้ชีวิต โดย
เนาะ
โดย
ก็ดีใจนำเด้อสาวลื่นเด้อเฮ็ด
โดย
โดย
ความฝันให้เป็นจริงเด้อวันนี้เด้อ
<laughs> ดีใจโดยโดย ดีใจดีใจ
โดยพากันสู้
โดย
หลาย
สู้สู้ให้กำลัง
โดย
โดย
ใจ
โดยบ่กล้าก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายเด้อทางสาวบุญเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจเด้อ
เด้อ โดยเนาะ โดย
ขอให้สาวบุญร่ำๆรวยๆเด้อสาธุ
โดยสา ธุเนาะคือกันเด้อสมเจ้าก็คือกันเนาะ
โดย
ขอให้ความมุ่งมา่ปรารถนาคือกันสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ความฝันของเจ้าเป็นจริงเด้อขอให้เฮงๆปังๆให้ผู้ติดตามได้ไวๆจังหวัดจิ
โดย
โดยสาธุโอ้ยสาธุ
กายข่อยปุดรถบ่จัก เนาะ โดย
โดย
บางเทื่อเพิ่นนั่นเพิ่นดังเพิ่นไวกว่าเฮาก็มีได้
ขอบคุณ แม่น
โดย
นี่ได้ให้เบิ่งนี่
โดย หึ
เพิ่นซื้อขาตั้งกล้องก็
ให้ขากล้องเบาเก้า
เป็นนี่ได
มัดเงินคักแน่
แม่
ป๊อ
ซื้อได้หลายมื้อแล้ว
ตุ เห็นว่ามัดเงินแล้วมันจังแบบเพิ่นสิมา
บ่
ให้โชคให้หมานเด้
หาเงินหาคำ โอ
บ่ค่อยซื้อก็บ่ได้มัดห้ยังซ้ำ
มันบ่โอ้ข่อยบ่กล้าเฮ็ดแล้วข่อยย้านเพิ่นฮักของเพิ่นฮักของข่อยของข่อยน่ะฮักแล้ว
เออ
เพราะว่ามันตกลงรถเหยียบฮักคอหลอ
โดย
เลย
โดยอ่ะมีแต่เฮาสิขอโตกลับก่อนบัดนี้ค่ำเด้อสาวลื่น
โดย
โดยโดยโดย
เด้อ โดย
สบายด
บาสีเอ้ยี โดยกลับก่อนเด้อบ่าก้าวเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยสบายดี
พากันสู้ๆเด้
โดยโดย
อ กลับก่อนเด้อว่าสีอยู่นี่บ่
ครับก่อนครับก่อน
โอ้เดี๋ยวข่อยจะ <laughs> โดยเนาะ
เรื่องการนี้เลย
ยันว่าเพิ่นสิอยู่อัน
ป้าบัด
อยู่กินข้าวแลงนำบ่าวเก้าหั่นนะ
อ้าวบ่เป็นหยังเลย
ได้แต่อยู่
โดยเนาะไปไว้มื้อหน้าพุ่นแหละสิ
อยู่ก็ยินดีอยู่ให้
ยินดี
แวะเวียน
โดย
ต้อนรับ
มาหากันใหม่เนาะ
โดย โดย
โอ้ยสะบ่ลืมหมวกระเบิดข่อย ลืมหมากระเบิดนอนบ่หลับแล้วบ่แลงนี่
ได้มากลางคืนแล้วเนาะ
<laughs> โดยหาหมากระเบิดบ่เห็นพอแห้งแล้วข่อยคิดถึกปรับใหม่
โดยดีมกดีใจแล้วบ่เข้าบัดนี้
โดยเนาะเฮาก็
ได้ลูกไล่เบิดมื้อ
กลับแล้วบัดนี้ <laughs> โดยเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็แวะมาหาทางบ่าวเก้าเพิ่นมาแสดงความยินดีนำเพิ่นเนาะย้ายช่องออกมาใส่เครื่องใหม่เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้ตั้ง Facebook เป็นที่เรียบร้อยชื่อเฟซเพิ่นก็บ่าวเก้าคนสู่ชีวิตคือกันกับช่องของเพิ่นพี่น้องเอ้ยฝากติดตามทั้งช่องของบ่าวเก้านำแน่เด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจเฮาให้เป็นสะพานบุญให้ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคู่ทุกคนเนาะที่ว่าไว้วางใจสะบุญให้เป็นสะพานบุญก็ให้ทั้งผู้ใหญ่แต่ละคนก็ทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใด สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะขอให้เพิ่นสุขกายสุขใจก็คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี